ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผมหัวร้อนอีกแล้ว อดีตผู้พิพากษาขอเตือน ผมไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นของคุณ สื่อถึงใคร นายชนบทสุภศรี อดีตผู้พิพากษาลั่นเดือด ขอเตือน อย่าพูดว่าล้อเล่น ไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นของคุณ นายชนบทสุภศรี อดีตผู้พิพากษา ได้เคลื่อนไหวผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก กฎหมายชนบทระบุว่า ผมหัวร้อนอีกแล้ว ผมเงียบมานานแล้วนะ ผู้รู้คนหนึ่งพูดในคลิปว่า หากโจทก์ฟ้องจำเลยในความผิดฐานหนึ่งแล้ว โจทก์จะแก้ไขคำฟ้องให้เป็นฐานความผิดหนึ่งในชั้นไต่สวนมูลฟ้องไม่ได้ ผมขอนำเสนอว่าศาลฎีกาได้พิพากษาว่าแก้ไขได้ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ สองเก้าศูนย์สอง ทับ สองห้าสี่เจ็ด ที่ท่านอ้วน พลรัตน์ เพื่อนร่วมรุ่นลมโชย อนส สองห้าศูนย์แปด และนิติมท สองห้าหนึ่งศูนย์ เป็นคนตัดสินครับ วงเล็บขอเตือน อย่าพูดเล่น เพราะผมไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นของคุณ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ